นมจีนแกงเขียวหวานใส่ลูกชิ้นปลากายตีนไก่
นี่
เก่งเหลือเกินนะมึงนะ
มึงอย่าไปบอกใครเขานะว่ามึงเป็นลูกศิษย์มนต์รัก
พี่ร้องง่ายมากเลยเนาะ
มาเนี่ยฉันมีเรื่องสงสัย ฉันอยากจะรู้นะ ว่าไอเด่นนะมันเป็นพี่ชายฉันแท้ๆ แต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นมันออกปล้นเลย มันมีสิทธิ์อะไรอะพ่อฮะมันเป็นพี่ชายฉันแต่มีแต่ฉันที่ออกปล้น มันเอาเปรียบฉันน่ะ พ่อสั่งให้มันอยู่ที่ซ่องโจรนี่ไง
เฮ้ย จะบ้าหรือไงวะกูจะมาสั่งมันทำไม ก็แม่มึงนั่นแหละสั่งห้ามมันเอาไว้ โอ้โหสอนลูกดีนะ การปล้นคนจะเป็นตราบาปติดตัวตลอดชีวิต แม่มึงเนี่ยไปสั่งห้ามมันมันถึงไม่ออกปล้นไง แต่มึงอย่าได้น้อยใจไปกูรู้ ยังไงไอ้เด่นต้องออกปล้นเหมือนกับมึงนะกูจัดการให้
จัดการให้ฉันด้วย ถ้าวันนี้เด่นไม่ออกปล้น ฉันในดาวก็ไม่ออกปล้นเหมือนกัน
เฮ้ย ใจเย็นสิวะ
รอดูได้
ขี้น้อยใจเหลือเกินเดี๋ยวกูจัดการให้ ไอเด่น ไอเด่นเว้ย อยู่ไหนวะ
พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอ็ดปราชญาจากบ้านบัวหลวง
สวัสดีครับ
รับบทเป็นเจ้าเด่น
สวัสดีครับ
เล่นกับน้องรถเบนซ์นะครับฝากไว้ด้วยครับซิงเกิลคนของใจกับพ่อมด
อยู่จานข้าวมาเยอะ
พ่อเรียกไอ้เด่นเสียงดังคงหิวกระมัง บอกมา ออกจากห้องครัวเตรียมต้มข่า กับข้าวเตรียมมา ให้มัม
เฮ้ย
ฮะ
มันทำต้องขายกูกินอีกแล้ว มึงทำเป็นอย่างเดียวเหรอ
มึงหยุดไปหลายคืนมึงทำไปแต่ต้มข่าไงวะ
อ้าวก็กรมันร้องแบบนี้ทำเป็นแบบนี้จะให้ทำไง
กูไม่กินหรอก
เอาไม่กินต้มข่าแล้วกินอะไร
กูจะกินขนมจีนแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย ใส่ตีนไก่
อะไรบ้างนะ
ขนมจีนแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายใส่ตีนไก่
กินอะไรอย่าง
ไปเปื่อย
ให้แม่ครัวที่นี่ทำ
เฮ้ย ก็มึงทำกับข้าวไม่ใช่เหรอ
มึงทำได้ปะเนี่ยมึงเป็นพ่อครัวเนี่ย
ทำไม่ได้ก็ไปออกปล้น
ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากาย
ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลากายใส่ตีนไก่
ขอไปเปื่อยด้วย
ขนมจีนก็ได้ จะทำให้ดี ใส่ลูกชิ้นปลากายด้วยนี่เพื่อน้อง
แกงเขียวหวานกูหายไปไหน
มึงทำกับข้าวเป็นปะเนี่ยฮะ
เออ
แกงเขียวหวานขาไก่ก็ดี จะทำให้เกี่ยวดอง
ลูกชิ้นปลากายมึงหาย
ไม่ปล่อยให้พ่อยืนมองเชิญมา
ขยันหากินนะ
ไม่เปื่อยกูไม่กิน
พ่ออย่ามัวยืนตีขิม
กูซื้อกินเอาดีกว่า
เชิญพ่อมาชิมสักคำพ่อเอาข้าวมาให้
ไอเด่น
เฮ้ยอ้าว
เก็บ เอาไปทิ้ง ไป กูไม่ชอบกูไม่กินเอาไปทิ้งเลย
พี่
ทิ้งได้ไงล่ะพ่อของกินได้
ก็กูไม่กินน่ะ
เออ
อ่ะก็กูกินนะอ้าว
ก็กินไปสิของตกพื้นกินได้กินไป
เออของก็ถือมาให้กินดีๆแต่หาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
ไอเด็กดี
มึงพูดกับพ่อแบบนี้ได้ไงวะ
เขาจะกิน
เอาพ่อ
ขนมจีน อะไรวะกินขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายอะไรน่ะพี่ร้องไง
ขนมจีนแกงเขียวหวานใส่ลูกชิ้นปลากายตีนไก่
นี่
เก่งเหลือเกินนะมึงนะ
มึงอย่าไปบอกใครเขานะว่ามึงเป็นลูกศิษย์มนต์รัก
พี่ร้องง่ายมากเลยเนาะ
อ้าว
นี่ถ้ามึงร้องอีกูไม่กินดีกว่า
อ้าวมึงจะกินยากทำไมล่ะมึงก็กินง่ายๆสิ
มึงอย่ามากบเกลื่อน
ที่หลัง นอนให้นุ่นทำนุ่น
กูไม่ได้กบเกลื่อน
มึงพูดกับพ่อแบบนี้ไม่ได้ด้วยมึงไม่เห็นเหรอลูกน้องพ่ออยู่เนี่ย
ทำไม
มันเป็นแบบอย่างไม่ดีอ๋อกูรู้แล้ว ที่เด่นไม่ยอมออกปล้นที่มันไม่ฟังพ่อทุกวันนี้ ก็เพราะมีพี่แบบมึงนี่ไง
ทำไม
ก็พี่แบบมึงคอยให้ท้ายมานี่ไง
อ๋อมึงกล้าพูดออกมาได้ว่ากูให้ท้ายเด่น
หรือไม่ไม่จริง
มันไม่จริงไง มึงคิดดูดิถ้าเกิดกูให้ท้ายไอเด่น แล้วกู จะเอาตูดที่ไหนขี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโง่
นั่งเลยพี่
คนละท้ายกันแล้วถีบเลย
อย่าไปเถียงเขา
ไม่รู้มัน
นั่งเถอะ
ไอเด่น
ครับพ่อ
ไอเด็กดี
ว่าไง
มึงสองตัวสบายมากเกินไปแล้ว มึงเห็นไหมคนอื่นเขาออกปล้นออกจี้เนี่ยมึงอยู่ในครัวเจอกับข้าวมันหน้าที่มึงสองคนเหรอ
พ่อ
ฮะ
พ่อลืมหรือเปล่าเจ้าดาวนะมันก็มีหน้าที่ปล้นส่วนผมก็อยู่ที่นี่ก็ทำกับข้าวไว้รอมันก็ถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่หน้าที่มึง หน้าที่ทำกับข้าวหน้าที่แม่มึงกับผู้หญิงที่ส่งโจรมึงกับไอ้เด็กดีวันนี้มีคำสั่งกู ออกปล้นกับไอ้ดาวไป
เดี๋ยวพ่อจะให้ปล้นยังไงเด่นไม่เคยปล้นเด่นไม่ไปหรอก
เฮ้ย
เด่นเชื่อแม่
พ่อเป็นหัวหน้าโจรมึงต้องฟังพ่อไม่ใช่ฟังแม่ไปออกปล้น
ดาว พี่ไม่ไปหรอกพี่เชื่อแม่พี่ไม่เคยปล้นพี่ไม่ไป
มึงเชื่อแม่คนเดียวเหรอ แล้วกูเป็นพ่อไม่เชื่อกูเลยหรือไงเอางี้นะอย่าให้กูต้องดุต้องด่าต้องว่ามึงมากเลยไปออกปล้น
ไม่ไปหรอกพ่อไม่เคยปล้นหรอก
ดื้อด้านดีนะกูอยากรู้เด็กดื้ออย่างมึงเนี่ย มีเลือดกูสีดำในตัวบ้างหรือเปล่า แล้วคนอย่างมึงเลือดจะสีดำหรือสีแดงไอ้ดาว
ครับพ่อ
ดูเลือดมันหน่อยสิ จัดให้
ดาวเดี๋ยว
แป้ง
เลือดมันสีอะไรวะ
ไงวะเพื่อน
พ่อ
ฮะ
เลือดไอเด่นมันสีสมอนท่อนว่ะ
สีอะไรวะ
เขาไม่จะสีแดง
อ่ะมึงดูสีอะไรอ่ะ
มันป่วยเปล่า
มึงมันอ่อนแอมากเกินไปเลยเด่น
ดาวอยากเห็นเลือดพี่มากใช่ไหม ดีวันนี้เพิ่งอยากเห็นเลือดดาวเหมือนกัน
เฮ้ย
เอาสู้คน
เฮ้ยมันสู้เว้ย
เออ
ว่าไงเฮ้ยมาจับดาบแล้วเว้ย
เอาเว้ย
<laughs> ช่วยไม่ได้มึงไม่ยอมออกปล้นเองนี่หว่า
อยากให้ปล้นก็เข้ามา
เอาเข้ามาดิ
สู้คนก็เป็นนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ไอเด่นน้อง
ไอ้เด่น จะทำน้องเหรอ
พ่อเดี๋ยวฟัง
เอ้ย ไอ้บาซบที่ต่อหน้ากู
ไอ้ พ่ออย่าเดี๋ยว
ใครไปเรียกแม่มาวะ
กูเองแหละ
ขี้ฟ้องดีนักไอ้เวน
มึงเหรอ